สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Ton Chiang Rai นะครับผม วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง การเตรียมอาหารให้กับน้องแพะนะครับผมเตรียมอาหารให้กับน้องแพะ เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมเป็นเดือนอากาศที่แห้งแล้งมากเลยนะครับผมดูข้างนอกแห้งแล้งมาก แต่ว่าทำไมผมมี หญ้าเนเปีย ต้นขาวๆอวบๆให้น้องแพะนะครับผม เห็นไหมครับ การเลี้ยงสัตว์ เราต้องเตรียม แปลงหญ้านะครับผมพี่น้องแปลงอาหาร เอาไว้ให้สำหรับสัตว์ทุกฤดูนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้ง ฤดูฝน ฤดูหนาวนะครับผมเราควรเตรียม แปลงหญ้า ไว้ให้น้องแพะด้วยเป็นปัจจัยหลักนะครับผมเป็นปัจจัยหลัก ให้กับน้องแพะนะครับผมนะครับแปลงหญ้าผม เนเปีย เขียวชอุ่มพุ่มชวัยอ๋อครับผมเขียวไปหมดเลยครับผม ตรงนี้ก็จะมีอยู่สามแปลงนะครับผม นะครับผม สามแปลง เยอะเลยนะครับ ทำไมถึงเขียวนะครับเพราะผม ปลูกบริเวณ ร่องน้ำนะครับผมร่องน้ำร่องน้ำในร่องน้ำธรรมชาตินะครับผม ข้างๆร่องน้ำนะครับผม ตะลิ่งนะครับผมข้างตะลิ่ง เลยทำให้ตรงนี้จะมีความ ชุ่มชื้นมากไปหน่อยมากเยอะนะครับผมทำให้แปลงหญ้าผมยังเขียวยังต้นใหญ่อยู่นะครับผม ตรงนี้จะยาวไปสุดนู่นนะผมประมาณ หกเจ็ดร้อย เมตรได้นะครับผมก็แบ่งกินได้ก็ประมาณ สามสี่ อาทิตย์นะครับเราจะตีวนรอบ รอบรอบรอบสวนนะครับผมเป็นสวนลำไยนะครับผมนะครับผม รอบสวนลำไย นะครับ ก็อย่างที่เคยแจ้งกับพี่น้องไว้นะครับผมก็คือ การเลี้ยงการทำปศุสัตว์หรือการเลี้ยงอะไรก็ตามนะครับผม ขึ้นชื่อว่าเลี้ยง เราต้องเตรียมอาหารนะครับผมอาหารคือปัจจัยหลักของการเลี้ยงสัตว์นะครับผมต้องมีการวางแผนล่วงหน้า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเลี้ยงแพะ แกะนะครับผมกระต่ายก็ได้นะครับกินตัวเดียวกันครับผมหญ้าเนหญ้าเนเปียหรือวัวควายนะครับผมก็ สามารถใช้ตัวเนเปียเลี้ยงได้นะครับผม ก็ เตรียมอาหารไว้ก่อนนะครับเตรียมอาหารไว้ก่อนขอย้ำนะครับผมพี่น้องพี่น้องเตรียมอาหารแปลงหญ้าไว้ก่อนครับ ล่วงหน้าก่อนจะคิดจะเลี้ยงสัตว์ประมาณหนึ่งปีก็ดีนะครับผม คือปลูกไว้ฝนนี้ ฝนหน้าแล้งหน้าเราก็เลี้ยงได้เลยนะครับเพื่อทำให้อาหารของเราไม่ขาดแคลนนะครับผม จะทำให้พี่น้อง ไม่ต้องลำบากนะครับผมไม่ต้องลำบากไปหาหญ้าหาอะไรให้มันยุ่งยากนะเพราะเราเตรียมแปลงของเราไว้แล้วนะครับผม นะครับเดือนกุมภาจะมีนานะครับผม หญ้าเนเปียอวบๆขาวๆน้องแพะน้องแกะเห็น น้ำลายไหลแน่นอนผมว่า แต่ดูข้างๆแห้งแล้งนะครับผม ผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมีร่องน้ำตามธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถปลูกได้นะครับ ปลูกหญ้าหวานหญ้าเนเปียตรงร่องน้ำก็สามารถ มีความชุ่มชื้นให้น้องหญ้าเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ก็เลยทำให้มีหญ้า เพียงพอสำหรับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะของเรานะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะผมดูเพื่อเป็นแนวทาง ปฏิบัตินะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอะไรหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถส่งมาได้นะครับผมแต่สำหรับผมนี่คืออาหารเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่สุด ของการเลี้ยง แพะ แกะและกระต่ายนะครับผมการเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างครับการเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างก็คืออาหารก็คือต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับผม เรามีอาหารแล้วก็สบายแล้วผมไม่ต้องทำอะไรมากเนาะ ครับเนเปียเขาเขาอวบ โอเคครับผมวันนี้แดดร้อนมากเลยครับผมก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะผมให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม จะได้ทำคลิปดีๆให้พี่น้อง ต่อไปนะครับผมหรือว่า พี่น้องมีข้อสงสัยข้อแสดงความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถ แจ้งมาได้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับผมหรือ คอมเมนต์นะครับผมก็สามารถแสดงมา ความเห็นมาได้นะครับผมยังไงก็รบกวนอีกทีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เลี้ยงสัตว์อาหารต้องมาก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ Ton Chiang Rai ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ